มิกกิ เด็กชายตัวเล็ก เขาชอบวิ่งมากๆ แม้จะวิ่งช้ากว่าเพื่อน แต่เขาก็ไม่เคยคิดจะท้อ เขาฝันอยากเป็นนักวิ่งที่เก่งที่สุดในโรงเรียน วันหนึ่ง มิกกิซ้อมวิ่งแล้วสะดุดล้ม เขาเจ็บที่หัวเข่าและรู้สึกท้อเป็นครั้งแรก แต่โค้ชบอกว่านักวิ่งไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่ลุกขึ้นแล้ววิ่งต่อได้ทุกครั้ง ลูน่าเพื่อนร่วมชั้นมาช่วยพยุงมิกกิและชวนซ้อมด้วยกัน เธอบอกว่ามาวิ่งไปด้วยกันนะ เราจะซ้อมจนกว่าจะดีขึ้นอีก ทั้งคู่ซ้อมทุกเย็น บางวันฝนตกปรอยๆ บางวันอากาศร้อน ทั้งคู่ก็ไม่หยุด มิกกิเริ่มวิ่งได้เร็วขึ้น เพราะความพยายามและมีระเบียบวินัย โรงเรียนจัดการแข่งขันวิ่ง มิกกิตื่นเต้นมาก เขากลัวว่าจะไม่ได้ลำดับดีๆ แต่ลูน่าพูดว่าขอแค่วิ่งด้วยหัวใจที่เต็มร้อยก็พอแล้ว เมื่อสัญญาณเริ่มดัง มิกกิตั้งใจวิ่งสุดแรง แม้คนอื่นจะวิ่งนำ แต่เขาไม่เคยหยุด ไม่หันหลัง ไม่ยอมแพ้ต่อความกลัวในใจ ก่อนถึงเส้นชัย มิกกิเห็นนักวิ่งอีกคนล้ม เขาชะงักแล้วตัดสินใจหันไปช่วย แม้รู้ว่าโอกาสชนะจะหายไป แต่เขาเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้มิกกิไม่ได้อันดับหนึ่ง แต่ทุกคนชื่นชมเขา ครูประกาศว่ามิกกิคือนักวิ่งที่มีหัวใจยิ่งใหญ่ที่สุดในสนามวันนี้ มิกกิยิ้มและเข้าใจว่าชัยชนะในการแข่งขันนั้นสำคัญ แต่การช่วยเหลือเพื่อนร่วมทางให้ไปถึงเป้าหมายด้วยกันนั้นสำคัญกว่า